มาพี่
ทักทายสบายดีเด้อพี่น้อง ว้า มื้อนี้รับอันเวียกมาอันมัดข้าวพี่น้องเอ้ย ออกมามัดข้าวแล้วก็ตัดข้าวพี่น้องเอ้ย มาแดดคือออกมาแล้วบัดนี้ แดดแจ่มอีหลี เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งการตัดข้าวกันเลยจ้ะพี่น้อง เอาจักรตัดหญ้าตัดเอาพี่น้อง ป๊าดโธ่ ทันสมัยขนาด <laughs> ตัดมัดเอาเลย เอาตอกฮองพื้นเลยกะมัดเอาเลยพี่น้องเอ้ย แม่น ว้าย คักๆๆ นี่ ตัดเอาแบบนี้เลย โอ้ ยังหลายเติบสุดท่งพี่น้อง มื้อนี้มีแดด ไปไส มาถ่ายแหน่
ไผเอาตัดข้าวนี่ มาพี่ นี่ยืนอยู่นี่
ถ้าคนขึ้นรถอย่างเดียวนะเฮา ขนาดเกี่ยวส่ำนี้
พร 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 ไปยืนในนี้ดีกว่า ยืน
บ่ ตาจะบอกว่า
บ่แม่น
มัดฮอบเดียวบ่เป็นบ่ท่า มัดฮอบเดียวบ่เป็นบ่
ນັ່ງເຊົາເມື່ອຍ. ຄົນລະສຽງອີກໄດ້ຊາເອີຍ ອັນນີ້ <laughs> ໂຕນີ້ເປົ່າອອກ.
ເຫຼືອແລ້ວດາແດງ.
ໂຕນີ້ດູດຂຶ້ນ. ວ້າ ເຂົ້າທ່າເວີຍ. ໂອ້ ມັກຈະປີຄັກນະ. ໃສ່ຂອງມຶງເດ້.
ພອນນະ.
ໂຕຂອງມຶງເຮັດນະ.
ບໍ່ພອນ ເອົາໄປກິນເລີຍ. ເຮັດເອີຍ ເຮັດກ່ອນເດີພອນ.
ໂອ້ ພອນເຂົ້າລາວຄັກແທ້ນີ້ ເຂົ້ານ້ອງຊາຍພໍ່ໃຫຍ່ຈູພີ່ນ້ອງ. ປາດໂທ້ ຄັກອີ່ຫຼີ ໄຮ່ບັກໃຫຍ່ເລີຍ. ແມ່ນ ເລຍລະດາດ ປາດ ເຂົ້າງາມອີ່ຫຼີ ພອນຕິດໆ ຕິດໆ.
ตอนนี้เราก็ขึ้นแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ตอนนี้เรากำลังย่างเมือกัน ย่างลัดท่งเมือพี่น้อง มีแต่ฮั้วแท้นี่ ได้ลอดฮั้วได้นี่ ย่างลัดเมือนี่
เราเห็น
ผู้ไปเข้าผู้ก็ได้
ลัดนี้
ผู้ลัดผู้ก็ได้
ย่านบ่ามัน
โอ้ย สิย่านลาวเฮ็ดหยัง
โอ้ย ทางพุ้น
มันมีน้ำ เอามาทางพี้ก็ได้ซะนะ
โอ้ย เออ มา
มีน้ำหลายเด้อทางนี้นะ
ไป
ได้เวลากลับบ้านแล้ว ค่ำแล้วพี่น้อง 4 โมงกว่า กำลังเดินทางกลับแล้ว โอ้ น้ำมันนี่เขาเจ้าแล้วเบิดเลยเนาะ เนี่ย นั่นแหละอยากมานำ บอกบ่ให้มาก็ยังมา คาน้ำได้บัดนี้
คาน้ำก็อย่าง
ได้ลอดฮั้วได้บัดนี้ น้ำมักจับพุ้น
โอ้ ทางไหน
นี่ แหวกเข้าไปนี่ เฮาลัดเมือคันพายนี่
โอ้ย ไม่ถูก
ไปยังพุ้นนะ มันมีน้ำยังวะ
ย่านบ่ามัน
ย่านแล้วยัง เฮาก็ลัดเมือพี้ พี้กกตาลพี้ เฮาเมือซื้อกกตาล
เมือพุ้น
โอเคเด้อพี่น้อง มาฮอดนี้ก็น้องมายขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันเด้อ พอดีว่าค่ำแล้ว เฮากำลังจะลัดฮั้วย่างเมือพี่น้องเอ้ย โอเคจ้ะ สบายดี